จอยอแจ๋วๆเลย
สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งนะครับ
เราจะซิ่งนะครับ
นี่เราก็ เอาทรืบารูมาส่งครับ แล้วเราก็มาตรอถอท่อพรุ่งนี้ ไหนไหนโชว์ดิ เดี๋ยว นี่ครับ แจ็คยัง เซ็งอีกเลยวะไม่เป็นไรพี่แก้ท่อปลายแล้วไม่เป็นไรหรอก ท่านปูออกหลังก็ได้
ไม่เป็นไร
นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย จังไรวะ
มีอะไรบ้างครบเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเค
แล้วอีกกล่องหนึ่งอะ
เธอ
แกะแล้วเหรอ
เออ
อ้าว
อันนั้นแหละของแท้
ว้าว โอ้ อุ้ยหนักจังวะ
ลองตกใส่ละคลิกนะ
ไหนไม่เป็นไรเทอร์โบแตกก็ซื้อใหม่ระดับเสียนนท์โอนไวเนาะ อู้ อุ้ย
นี่มันอยู่ตรงนี้นี่ทีเด็ดอะกรวยกรวย เฮ้ยห้ามดูสูตรโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไว้เจอคลิปหน้าครับ
กี่นาทีนะ โอ้โห ดีใจแทนเลยวะ มันเท่อะ แบบยกหัวเก๋งมาแบบว่าสุดจัดอะ เนาะไปถึงไหนก็ยกหัวเก๋งไปกินข้าวก็จอดร้านข้าวยกหัวเก๋งโชว์
โชว์เลย
ไปเซเว่นจอดซื้อแค่น้ำคนหนึ่งก็ยกหัวเก๋ง ติ๊กเกอร์กี่แผ่น
แผ่นเดียว
ความ
แผ่นเดียววะ
บอ
ช่างกระเทียมมาแค่นี้
อ๋อแกอื่นห่วงลิขสิทธิ์อื่นเนาะ อ๋ออื่นห่วงอันนี้อื่นเนาะแบบว่าคนทำถึงได้เนาะ อะไรอะ
เวทเกตไง ไม่ได้วะ
นี่ไงใส่มา ยืดเอาสรีครับ <laughs> ถ้านนท์ไปทำเทอร์โบผมจะโพสต์ก่อนคนอื่นเลยนะครับ
โอ้เกินไป
แล้วรีบตามไปเราเล่น
ใส่ไปตรงนี้พี่
นะครับ
โอ้ย โอ้ หนัก
หนึ่งสอง เฮ้ยเดี๋ยวอ่ะกดกล้องนี้ไม่ติด เดี๋ยวหนึ่งสอง เดี๋ยวหนึ่งสองสาม <laughs> อย่างที่อะครับน้องๆ โอเคครับนี่เราก็ <sighs> นั่งรถเล่นครับ
1 2 3 4 5 6 2 4 6 7 7อันนี้เท่าไหร่วะ
ว้า
12ไปบินเลท12โอ้โอ้หอบเลยให้ยกที่อ่ะ
มันหนักเนี่ยจมรถเองจมหน้าต่อไปเนี่ยจมหน้าอย่างเดียวเลย
พี่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วมันหนัก นี่แล้วก็นั่งรู้สึกยังไงครับ สำหรับเทอร์โบลูกนี้
สบายใจแล้วของมาถึงมือ
รอแค่ตอนนี้ก็ภาวนาแค่ฝนจะตกแล้วงานนี้รีบเสร็จใช่ไหม
เอาพี่นัทเป็นไรวะ
ว้าว ไปดูข้างล่างรถพี่อะ ขูดเต็มอะข้างล่างอะ มาตอนนี้ขูดขูดขูด
พี่แต้มถูกใจสิ่งนี้
อยาก ที่จริงรถพี่มันก็ถอดมาทำสีทำอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้
บอก
เปลี่ยนเป็นโบธรรมดายังได้เลยของพี่โบไฟฟ้า
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนโบธรรมดายังไม่ได้
ว้า
เลย
เอาไป turn ได้ไหม
มันจะไหม
<laughs> ลูกเท่าไหร่เนี่ยแค่เทอร์โบเอาแบบราคาแบบเต็มเต็มจริงๆเลยอะ
ประมาณ20,000 กว่า
แค่เทอร์โบใช่ไหม แสดงว่าพวกสายยางพวกอะไรมันหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเนาะ
สายยางอ่ะมัน
พวกสายยางพวกข้อพวกท่อพลาสติกพวกอะไร ทำไร
ท้ายมันจะขาด สายยางมันก็ มีขายทั่วไป
น้องนนท์บอกว่ารู้สึกดีใจมากเลยครับ เพราะว่า โบนี่ผมเป็นคนซื้อให้อย่างกับมือครับ เพราะว่า <laughs> อันกับความทูเปียโดเปียเดนฮะ
อยู่บ้านนะ
มีพี่เก่งกับเซตินกำลังซ่อมซูเปอร์เกต เห็นไหมพี่เก่งสตาร์ทซูเปอร์เกตยัดสายยางสายอะไรเนี่ยเข้าไปในรถแล้วให้พี่ตินเอายัดใส่หูแก ให้ฟังเสียงอะไรเลย <laughs> แต่พี่ตินว่าได้ยินเลยพี่ได้ยินชัดแจ๋วเลยพี่ได้ยินชัดแจ๋วเลย
จะไปเอาฮีโร่ไปทำ
ใคร
ที่ไหนวะ เสร็จพรุ่งนี้แล้วนี่
โอ้โหดูรถเก่งพี่คูณเมื่อกี้แม่ง สีติดเลยใช่
หัวรถไถดัน
บอก ไม่รู้น้องมันได้มันขึ้นทุกที่เลยเนาะ ครับพี่น้อง ทอทงฮาดาริอลิจิมิติกิสมาลิปิติจิมิ
ถ้าผมใส่เทอร์โบแล้วผมเป็นนอนไหน
ฮะ
นอนร้านช่างจี
ทำไมเอาวันเดียวไม่เสร็จหรอ
ไม่เสร็จ2 วัน
มัน ครับ จารย์ชู โทรไปก็ไม่รับสาย ถ้าดูคลิปนี้ก็ฝากถึงเลยนะ โทรตั้งแต่วันใส่ปุ๋ยแล้ว
โอ้ วันนี้เหนื่อยเนาะ แมคโครคันเล็กเนาะ
ลืมกันแล้ว ไม่ใช่วันนี้ โทรไปตอนวันก่อนใส่ปุ๋ย ลืมกันแล้วเหรอ <laughs> ว้า ข้าวแม่งแห้งหมดแล้ว ตายหมดแล้วด้วย เหลือง ไม่ใช่ข้าวเหลืองแล้ว
ขนาดอยู่ติดคลองยังแห้งอ่ะ
เออ พี่จะทำราวไฟเองเหรอ
เฮ้ย
เอ้ยว่าพี่ทำได้ไหม ทำได้ พี่ขอเบอร์คนนั้นแหละมาไว้ปรึกษาแล้ว
คนไหน
อื่นบอกว่าทำ อื่นบอกว่าทำ อ๋อ นี่เองมันราวเล็กกว่านี่นะเนาะ
2.5 เอ้ย ราวนี้มันเท่าไหร่วะ 2
เออ เพราะอื่นใช้
นี่มัน 2 นิ้ว
ใช้ 2.5
2.5
แต่ว่า
มันจะสวยจะใหญ่
ชั้นบนพี่ไม่ทำมันเนี่ย พี่โทรไปยกเลิกราวไฟแล้ว อื่นยังดีแล้วยังไม่ได้ลงมือทำ ชั้นบนพี่ไม่ทำราวแบบพาดไปงี้ ชั้นบนใช้เหล็กธรรมดา พวกเหล็กฉากเหล็กกล่องที่เป็นสแตนเลส เพราะมีเครื่องเชื่อมอาร์กอนเอง นี่ครับ ถ้าไม่ตกพรุ่งนี้สูสีเนาะ
วิ่งอะไรวันละเกือบ 200 มั้ง ถ้าวิ่งเต็มวันอะ 200 ไหม 200 ไหมเนาะ เพราะว่าดูอะ วิ่งปุ๊บ รถก็แมคโครไม่ได้หยุดเลยเนาะ ความร้อนขึ้น ขึ้นสีแดงแล้วอะ
แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย